เมืองที่ครั้งหนึ่งถูกเล่าขานไว้เป็นเพียงตำนาน กลับเผยโฉมเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุตรดิตถ์ ลับแล เมืองที่ชื่อฟังดูเหมือนตำนานเล่าขาน แต่แท้จริงแล้วเป็นชุมชนที่มีชีวิตอยู่จริง ด้วยความเชื่อที่ดำเนินสืบต่อมาอย่างเงียบสงบ เรื่องราวและความเชื่อถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น หล่อหลอมเป็นวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คนอย่างแนบแน่น และภายใต้ความสงบของเมืองเล็กๆแห่งนี้ ยังมีตำนานที่รอให้ผู้มาเยือนได้ฟัง เสียงเล่าขานตำนานเมืองลับแล
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับฝนปอย และนี่คือรายการเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ รายการที่จะพาไปรู้จักกับตำนานที่ไม่เคยรู้มาก่อน ตามชื่อตอนเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าถึงเสียงเล่าขานตำนานเมืองลับแล ถ้าพูดถึงชื่อเมืองนี้หลาย ๆ คนอาจจะรู้จักใช่ไหมคะ เป็นเมืองที่ฮิตมาก ๆ เกี่ยวกับผลไม้ชื่อดังอย่างทุเรียนหลงลับแลแล้วก็หลินลับแล แต่นอกจากทุเรียนทุกคนรู้ไหมคะว่าที่เนี่ยมีตำนานที่เล่าขานกันมาอย่างช้านาน ไม่รู้ใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนมารู้จักกับตำนานของที่นี่ให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะ เรามีแขกรับเชิญ ทุกคนลองทายกันดูซิว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้จะเป็นใคร คุณจอยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจอยเนี่ยนะคะ เป็นคนที่รู้เกี่ยวกับตำนานของเมืองลับแลไปอย่างดีเลยค่ะ เนื่องจากเป็นคนอุตรดิตถ์โดยกำเนิดถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกิดที่อุตรดิตถ์ค่ะ ไหนวันนี้คุณจอยมีอะไรมาเล่าให้พวกเราฟังกันบ้างคะ
ก็สำหรับเมืองลับแลนะคะที่อุตรดิตถ์เนี่ยมีอยู่สองตำนานนะคะที่เล่าถึงที่มาของเมืองนี้ค่ะแล้วก็แต่ละตำนานเนี่ยมีรายละเอียดที่แตกต่างกันเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่ตำนานแรกกันเลยนะคะที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นเมืองต้องห้ามสำหรับผู้ที่ไม่รักษาคำพูดแล้วก็คนที่โกหกครั้งหนึ่งเนี่ยหนุ่มมุ่งยังได้หลบเข้าไปในหมู่บ้านลึกลับแล้วก็พบกับหญิงสาวรูปงามคนหนึ่งเดินออกมาจากป่าไอ้หนุ่มเนี่ยจึงแอบเดินตามไปแล้วก็เห็นว่าชีเนี่ยใช้กุญแจเปิดประตูเข้าเมืองลับแล ด้วยความอยากรู้อยากเห็นไอ้หนุ่มนี่ก็เลยแอบขโมยกุญแจแล้วก็หลอกล่อชีจนชีเนี่ยตกหลุมรัก
โอ้โห
แล้วทีนี้ก่อนพาเข้าไปอยู่ในเมืองเนี่ยแบบอยู่กินเป็นสามีภรรยากัน
อืม อืม
ชีก็บอกว่า อย่าพูดโกหกแล้วก็อย่าผิดคำสัญญานะ ก็เลยต่อมาเนี่ยทั้งคู่ก็มีลูกกันคนหนึ่ง
Okay.
อยู่มาวันหนึ่งหญิงสาวเนี่ยออกไปข้างนอกไปไหนก็ไม่รู้
อืม
แล้วลูกอ่ะดันร้องไห้ไม่หยุดก็เลยหลอกลูกว่าแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่ยายเนี่ยที่คิดว่าลูกสาวอ่ะมาแล้วก็เลยเดินออกไปดูแล้วก็บอกว่า
อืม
เอ๊ะไม่เห็นจะมีเลยนี่น่ะ
อืม
พูดโกหกอย่างเนี้ยก็อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วนะ
เอ้า ทำไมเป็นงั้น
ก็เลยไล่ออกจากเมืองนี้ไปเลย
อ้าว
ก่อนที่จะออกมาเนี่ยก็มีการล่ำลากันร้องไห้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเสร็จจากนั้นเนี่ยภรรยาก็เลยแอบเอาขมิ้นน่ะใส่ย่ามมาให้
อืม
เสร็จแล้วก็เดินออกจากเมืองลับแลไปเลยแล้วก็ย่ามที่ใส่ขมิ้นอ่ะสามีอ่ะที่ออกมาจากเมืองลับแลก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันหนักจังก็เลยพยายามจับขมิ้นแล้วก็ขว้างไปขว้างมาตลอดทางเดินพอกลับมาถึงบ้านก็เหลือขมิ้นเนี่ยอยู่แง่งเดียวพอแล้วพอทีเนี้ยพอออกมาใช่ไหมกลายเป็นว่าขมิ้นนะเป็นทอง
โอ้เสียดายแล้วโยนไปเยอะ
พอกลับมาก็ ใช่ไหมล่ะ พอกลับมาเนี่ยก็เลยพยายามเดินตามทางที่โยนขมิ้นไปแต่ว่าก็ไม่เจอ เจอแต่ต้นขมิ้นแต่ว่า อะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้
อืม
ที่ไม่ใช่ทอง
อ๋อ
ก็เลยเหลืออยู่แค่ย่ามแล้วก็มีทองแค่อันนั้นอันเดียวก็จบตำนานหนึ่งไปเรียบร้อยค่ะ
โอ้โห จบไปกับตำนานแรกก็เหมือนแอบให้ข้อคิดเล็กๆหรือเปล่าว่าอะไรอย่าผิดคำสัญญาอย่าผิดคำพูดแล้วผู้ชายเป็นไงผิดคำพูดโอ้โหเขาอุตส่าห์ให้คำมิ้นมาก็ดันไปโยนทิ้งโอ้เสียดายทองตั้งเป็นเท่าไหร่นอกจากจะเป็นตำนานแล้วก็ยังเป็นเหมือนนิทานสอนใจนิดนึงนะคะอ่ะ
ใช่ อ่า
จบตำนานแรกไปแล้วเห็นว่ามีอีกตำนานหนึ่งไหนมันเป็นยังไงลองเล่ามาสิคะคุณจอย
อันนี้เด็ดเลยค่ะ
จริงเหรอคะเด็ดยังไง
ก็นอกจากตำนานแรกแล้วนะคะก็ยังมีอีกตำนานหนึ่งที่เล่าขานกันในหมู่ชาวบ้านซึ่งมีเนื้อหาแตกต่างกันไปโดยตำนานนี้นะคะเป็นเมืองแห่งเทพนิยายจะมีผู้หญิงปกครองแล้วก็มีกฎกติกาว่าถ้าหากผู้ชายเข้ามาในเมืองนี้เนี่ยก็จะให้ฆ่าให้หมดเลยทำให้ผู้หญิงไม่รู้จักผู้ชายเลยแต่เจอผู้หญิงด้วยกันทุกวันถ้าหากว่าอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยก็จะไปดื่มน้ำอมฤตตำนานก็บอกอีกว่าเป็นภาษาของลับแลว่า
อืม
น้ำใจใกล้ก็คือน้ำอมฤตนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะถ้าอยากจะมีลูกก็จะไปที่แท่นหินพอตะวันตกดินก็จะไปก้มโค้งขอลูกจากพระอาทิตย์พอขอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีแสงพุ่งออกมาแสดงว่าได้ลูกแล้วพอคลอดออกมาก็จะเป็นผู้หญิงไม่มีผู้ชายเลยผู้หญิงในหมู่บ้านเนี่ยก็จะสามารถมีลูกได้แบบไม่ต้องพึ่งการมีเพศสัมพันธ์กันเลยกับผู้ชายก็เพราะว่าขอลูกจากพระอาทิตย์นั่นเอง มีอยู่มาวันหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยได้ออกไปลาดตระเวนแล้วเจอเข้ากับผู้ชายที่ติดกับดักอยู่
โอ้
นางได้ช่วยผู้ชายแล้วก็พากลับมาที่บ้านแต่มีข้อห้ามว่าผู้ชายห้ามเข้ามาในหมู่บ้านแต่ผู้หญิงคนนี้ดันพาผู้ชายกลับมาที่บ้านเฉยเลย
เอ้า
ก็เลยได้มีความสัมพันธ์กับกุ๊กกิ๊กสวัสดีกิ๊กกักกันพอเช้าขึ้นมาก็ไปเล่าให้คนข้างบ้านฟังว่าฉันน่ะไปได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้ปากและคอมันอะมีหนวด
อืม อืม
ที่สำคัญนะ มันมีหางอยู่ข้างหน้า
อะไรอ่ะอยู่ข้างหน้า
คนข้างบ้านก็เลยยืมไอ้ตัวเนี้ยก็คือผู้ชายนั่นแหละ แล้วก็ไปบอกต่อๆกันยืมต่อๆกันจนในที่สุดผู้ชายคนนั้นอ่ะก็ตาย
อืม เออ
ก็เลยได้ชื่อว่าลับแลเมืองแม่ม่าย
อ๋อ
เพราะว่ามีสามีคนเดียวกันทั้งหมู่บ้าน
อ๋อ
ก็เป็นอันจบตำนานที่สองค่ะ
สองตำนานแล้วก็สองเรื่องราวที่คุณจอยได้เล่ามานะคะแม้ว่าจะต่างกาลเวลาต่างเหตุการณ์แต่ก็สะท้อนสิ่งเดียวกันก็คือความซื่อสัตย์แล้วก็ความจริงใจที่เป็นหัวใจของผู้คนเมืองลับแลแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไปแต่เมืองลับแลยังคงเป็นเครื่องเตือนใจว่าความซื่อสัตย์เป็นคุณค่าที่แท้จริงและไม่เคยเลือนหายไปสุดท้ายแล้วเมืองลับแลยังคงซ่อนอยู่จริงหรือไม่หรือแท้จริงแล้วเมืองนั้นไม่เคยหายไปเพียงแต่ซ่อนอยู่ในตำนานกับความเชื่อของใจที่ซื่อสัตย์เพียงเท่านั้นทุกคนคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณจอยมากเลยนะคะที่หยิบยกเอาเรื่องตำนานเมืองลับแลมาเล่าให้พวกเราฟังสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ ไปกันเลยกัน
กดจะปิดแก้พี่จะว่าอี
เอาเลยค่ะ
มีลาบอน ฟังมา
นี่เลยค่ะเอาอย่าง หายใจอยู่เนาะ แต่ยังเป็นพื้นที่
ค่ะเป็น
โอเค